ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องพิววิยานะครับ ตอนนี้อยู่ในห้องนะครับ เวลาในเมืองไทยตอนนี้ 10.30 น.นะครับ วันจันทร์ที่ 15 มีนาคมครับ นี่กำลังเล่นกัน นี่ครับ ลูกงัวกับส้มตำกำลังเล่นกันครับ นี่ ครับ <laughs> ไม่ยอมกันเลยนะครับ กินเสร็จก็ออกกำลังกายกันสักพักก็จะนอนกันนะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายนะฮะพี่อุ๊บกับครูชาไทยไปอัดรายการย้อนรอยคนเป็นข่าวที่ทีวีพูลสตูดิโอนี่ลูกงัว กับส้มตำ นี่ครับ <laughs> ง่ายนี่เทอร์มินอล22นี้ครบรอบปีแล้วเทอร์มินอลแมวที่เจอที่เทอร์มินอลโคราชนะครับลูกงัว มาแล้วมาโอ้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  นอนสบายสบายนะ นี่ใคร นี่ทองดำ นี่มวยคู่เอกระหว่างส้มตำ กับส้มตำน้องจิตกับลูกวัวเวทธานี นี่นะครับส้มตำก็2 เดือนกว่าและลูกวัวก็ ยังไม่ถึงปีนะทำหมันแล้วเป็นผู้หญิง2 คน ที่ห้องแมวตัวเมียจะน้อยตัวผู้จะค่อนข้างเยอะ นะครับ พี่เสือเสือใหญ่เสือใหญ่จะเล่นกับน้องเหรอโอ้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 กระโดดกระโดด กระโดดรอบพี่อุ๊บเลยส้มตำกับลูกงัวนะครับ เสือใหญ่เสือใหญ่ เสือใหญ่อยู่บนหัวเสือใหญ่ นี่โอ้โหใครวะ ไอ้ ไอ้โอ้ยไหน ซ่อนมากส้มตำ ใครร้องทำไมกัน ส้มตำทำอะไร ไปเลยไปเลยไปเลย ส้มตำนี้เล่นได้ทั่วเลยนะโอ้ยโอ้ยเสื้อแม่ไปเสื้อขาดเอ้ยเสื้อขาดได้กระโดด นี่ลูกงัวนี่เทอร์มินอล ไปเล่นกับไอ้ลูกงัวไปเล่นกับลูกงัวไป ทำไม ชินมากร่ำรวย ร่ำรวยเต็มหัวแม่เลย ยังไงเลิก ครับ ก็ เดี๋ยวเตรียมตัวทำงานเดี๋ยวไปตลาดก่อนเนาะไปตลาดกันดมเลยแม่เนี่ยนะครับ ตื่นแต่เช้าเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นตี 5ไปสนามบินพรุ่งนี้บินไปสกลนครนะครับอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ซนจังเลย ซนจังเลย โอ้ยเสื้อขาดเอ้ยเสื้อขาด ซน เอ ไหนอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยเสื้อขาดมาแล้วส้มตำ ส้มตำส้มตำเสื้อแม่ขาดหมดแล้วส้มตำ ส้มตำส้มตำส้มตำกินก็เก่ง แต่ไม่ค่อยอ้วนทางถ่ายพยาธิเลยกินก็เก่ง นอนก็เก่งเล่นก็เก่ง ส้มตำ ส้มตำโอ้โห แรงดีจังเลย ส้มตำ เสื้อแม่ขาดพอดีเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเสื้อขาดเอ้ย ส้มตำ ส้มตำ อะไรกับเสื้อเนี่ยฮะ เล่นเข้าไปทั่วเลยเนี่ย นะครับเล่นเข้าไปทั่วนี่ใครอะ ลูกงัว ลูกงัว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  ลูกงัวลูกงัว โอ้โห เอาระหว่างเทอร์มินอลกับไอหัวแม่นะเว้ยหัวแม่นะเว้ย มันหัวแม่นะเว้ยมันหัวแม่นะดูเลย หัวแม่จะโดนลูกหลงไหมเนี่ย ฮะหัวแม่จะโดนลูกหลงไหม ลูกงัวลูกงัวนี่ก็ซนลูกงัวลูกงัวโอ้โห ส้มตำนี่หัวแม่นะส้มตำ ส้มตำ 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 ส้มตำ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  โอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทักกระดิ่ง กด subscribe กับช่องอุ๊บ วิริยะนะครับ เดี๋ยวพบกันนะครับตอนบ่ายๆเดี๋ยวไปอัดรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ลูกงัวนี่จริงๆเลยอ่ะสุดยอดเลยนะสุดยอดสุดยอดเลย เล่นได้ไปลูกงัวนี่สุดยอดเลยโอ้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  ลูกงัว เอ้ยไม่ใช่ลูกงัวส้มตำ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้าแม่นะเอ้ย ตายละเดี๋ยวโดนลูกหลง ไปก่อนนะ โอ้โห วิ่ง ไปไหนเนี่ย กินนั่งไปกินต่อโอเคปิดก่อนนะครับสวัสดีครับ นี่ลูกงัว